ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นไงกันบ้างเลย ผมแทบ ไม่ได้มาไลฟ์เล่นเลยนะช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะแบบติดภารกิจหลายอย่างนะแล้วก็ ไม่ค่อยเหลือพลังมาไลฟ์นะแต่วันนี้ก็ พอดี ตู้กาชาเนาะของรางดาวนะผมมี ล่าสุดสุ่มท่านเฮอร์ต้าไปเรียบร้อยนะแล้วก็แบบ ชั่งใจนะว่าผมจะเปิดเจ๊เจดดีไหมนะเพราะว่า อันนี้เป็นตู้ rerun ละ แต่ผมแบบ เหลืออีกแค่6 วันนะ คือตอนแรกคิดว่า จะรอแบบเล่นเนื้อเรื่อง เอาตัวละครหลักผ่านใหม่มาลองเล่นดูนะว่ามันพอไหมเพราะว่า คือแบบก็ชั่งใจไง แต่คิดไปคิดมา เอาวะอย่างน้อยมันก็มีเวลาได้พัก น่าจะ ตู้หน้าเป็น อาเกียนะตู้นั้นผมก็เปิดแน่นอนนะแล้วก็ อีกตู้หนึ่งเป็น rerun ตัวละครหมดเลยมันก็เไม่ผิดหรือเปล่านะ ดังนั้นผมก็พักครับ อีกตู้หนึ่งเป็นอะไรนะตัวชิปเปอร์ที่เป็นตัวละคร ตัวละครเด็กที่มันมีหลายร่าง นะผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเปิดหรือเปล่าก็เลยเห็นว่ามันมีเวลาให้พักหลักตู้นะก็เลย มาเปิดเจ๊เจดดูดีกว่า ก็จากคราวที่แล้วเนาะที่ผมเปิดท่านเฮอร์ต้าไป ก็เกินมา3 roll นะครับจะไม่ผิดดูดิ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะท่านเฮอร์ต้ามาอ๋อมา roll สุดท้ายเลย โอเค นี่ครับก็ มีเหรียญ ไม่มีเลย มีคือแก๊งอะไรนะแก๊งศิลาแก๊ง10 คนหัวใจอะไรหัวใจหินผมใช่บอก ผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งพ่อหนุ่มอเวนทูรี่ผมไม่ได้กดไว้นะฮะ เราเอาตัวนี้มาล่อเลยว่า นะครับเดี๋ยวเปิด ดูดิว่า แก๊งเดียวกันจะรอดไหม10 roll แรกครับลุย ม่วงตามระเบียบนะคือตัวหน้าตู้ผมก็ โอ้โหได้3ม่วงเลย ตัวหน้าตู้ก็คือแบบทะลุเขาทะลุ E6 ไปหมดแล้วนะนานแล้วด้วย โรที่20ครับ ยังม่วงอยู่ โอ้อันนี้เพิ่งเคยเห็น แต่ไอ้ไลท์โคนอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะ30ครับ ยังม่วงเหมือนเดิมนะม่วงเดียวด้วย40 นี่ก็ยังม่วงนะ โอเคได้2ม่วง50มาไหมมาไหม ยัง60แล้ว เฮ้ย เจเจมาเถอะ ยังไงครับยังไง ต้องเข้าแล้ว มาเถอะเจ แพ้ตัวละครสายเจนะ โอ้โห อันนี้ซ้ำจนทะลุไปแล้วอันนี้ โอ้โห โอเค รอดตัวไปนะ ต้องอย่างนี้ ขออนุญาตครับ โอเคเรียบร้อยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ค่าเสียหาย60โลนะ คือรอบที่แล้วตอนที่เจเข้ามาเข้าตู้ครั้งแรกผมก็กดเนี่ยตอนนั้นกดไปแล้วแบบหลุดเลทเนี่ย หลุดลึกเลยแล้วผมฟาร์มของไว้รอ เรียบร้อย ผมตัดสินใจข้ามเพราะว่ามันต้องเก็บ การันตีไว้เปิดตู้ถัดไปไงเหมือนตู้ถัดไปมันจำเป็นกว่าอะไรเงี้ย มารอบนี้รีรันผมก็เลยฮะ เอาวะโอเคเรียบร้อยสวยงามนะ ก็เดี๋ยวมาซับท่านเฮอร์ต้าเนาะ ดูแป๊บ เนี่ยคือยังไม่ได้ไปดูเลยว่าต้องใช้ของอะไรยังไงนะ อ่ะโอเคผมก็มาไลฟ์สั้นๆไวๆนะช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์เล่นเลยต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ติดภารกิจหลายอย่างนะแล้วก็แบบช่วงนี้ ทั้งรางดาวทั้งเกนชินเนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาวแล้วก็แบบผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์นะเพราะถ้าไลฟ์ไปแล้ว โอ้โหง่วงแน่นอนอะไรเงี้ย ก็เลยข้ามๆไปช่วงนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวน่าจะมา ไลฟ์เล่นในเรื่อง Zenless Zone Zero ต่อแน่นอนนะอันนี้ผมคือยังไงผมก็ชอบเล่นกี่รอบเล่นกี่ คือจะเนื้อเรื่องตัวไหนหรือแบบ แบบไหนอะไรเงี้ยก็สนุกหมดนะผมไลฟ์เล่นแน่นอนนะผมนะ โอเคนี่ก็ดึกแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวต้องขออนุญาตจบไลฟ์เดี๋ยวไป รีบไปปั้นเจมา
この店舗は
ซับท่านเฮอร์ต้าต่อนะผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับ
買い戻せないでしょうね。